แป้ก็ต้องไปละปีนี้นะ น่านก็อยากช่วยแป้ก็อยากช่วยล่าสุดเมื่อกี้นี่โทรมาสุโขทัยก็ท่วมแล้วอาจารย์ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า ให้พระหายใจบ้าง เอออาจารย์ก็เลยตั้งใจวันนั้นนะนั่งกันสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยนั่งสมาธิ เอ่อมีประมาณ ตีสอง นั่งสมาธิแล้วก็เขียนยันเขียนไปเขียนมาเอ๊ะ ดูซิอยากไปช่วยน้ำท่วมอยู่เมืองแพร่เอ่ออยู่จังหวัดน่าน ให้โยมเขาติดต่อโทรมาประมาณช่วงประมาณตีสองใครจะไปรับนอนหมดแล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยพระอาจารย์ก็เขียนอธิษฐานว่าโอ้อยากจะได้ปัจจัยสักห้าแสนบาทไปช่วยพี่น้องเมืองน่าน เออบางทีก็จะไปไปมอบเป็นเงินสดแต่ถ้าเป็นเงินสดนี่คงบ่สบายใจต้องเอามาม่าปลากระป๋องน้ำดื่มเพราะว่าเงินสดนี่สงสัยมีหลายแล้วอืม มีแล้วบ่ เออมีแต่บ่พอใช้หนี้เนาะ โอ้ทีนี้พระอาจารย์ก็เลยบอกอ่ะตัดสินใจ อ๋อทีนี้พอประกาศบอกว่าอ่ะโยมท่านไหนอยากจะ มาหาพระอาจารย์มานะ วันที่เอ่อยี่สิบหกจะไปปรากฏประกาศลงเฟซรู้ไหมคนไหนมาเยอะที่สุด พี่น้องจากสปป.ลาวมาเป็นหมื่น เป็นหมื่นคนนะ ขนรถมาโอ้ยมาพระอาจารย์ก็เลยบอก พระอาจารย์ยังบอกได้ไปมือนี้ปูนวันที่ยี่สิบหกมันไปโยมก็เออโยมบอกได้ไปกับโยมก็ขอร่วมบุญนำเนอ เออพันสองพันห้าร้อยสิบบาทยี่สิบบาทพระอาจารย์ก็รับล่าสุด รับ โยมโยมมาร่วมบุญพระอาจารย์ก็ว่าโอ้เงินนี่มันได้ห้าแสนแล้วครบแล้วอ่ะขอเอามาม่าปลากระป๋องคนไหนมาบริจาคมาม่าปลากระป๋องจะได้รูปประคำเส้นหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยมาม่าปลากระป๋องไปปกติรูปประคำพระอาจารย์อยู่ที่วัดคนไปบูชาซื้อที่ดินถวายวัดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถึงจะได้ แต่วันนั้นมาม่าซองเดียวก็ได้โอ้พระอาจารย์หมดไปหลายเส้น เพราะว่าอย่างเพราะว่าพระอาจารย์ประกาศลงบอกว่าผู้ใดเอามาม่าปลากระป๋องมาก็ได้รูปประคำเส้นหนึ่งเสร็จเรียบร้อยพี่น้องก็เอามาคนละ แพ็คสองแพ็คมาโอ้หมดไปเป็นพันเส้น คิดเฉลี่ยแล้วเป็นล้าน ไปซื้อพระอาจารย์คิดไปคิดมาอ้าวพอเป็นอย่างดอกถ้าเขาเอาไปเขาโชคดีร่ำรวยเขาก็เอาเงินมาให้เขาคือเก้าเนาะ เสร็จเรียบร้อยพระอาจารย์ก็เดินทางมากว่าจะมาถึงนี่นะ อยู่วัดก็จะอยู่โอ้คนมาเป็นพันเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนใดติดตามเพจพระอาจารย์ยกมือขึ้นหน่อย ชุดเจ้าบทติดตามขอให้อย่าถูกหวย ไปกดติดตามไว้อยากโชคดีร่ำรวยเพราะอย่างพระอาจารย์สอนธรรมะและก็สวดมนต์ผู้ใดกดติดตามก็จะเห็นพระอาจารย์เห็นคนหนึ่งใส่รูปประกรรมในนี้เห็นเมื่อกี้นี่ยกมือขึ้นดูลุกขึ้นดูเคยไปวัดหรอเจ้าไปเป็นเป็นยังไงไปรอไปรอกี่ชั่วโมงไปรอสองคืนจะได้พบพระอาจารย์นะคนมันเอแต่เนิ่งวันหนึ่งเป็นหมื่นหมื่นคนนะเออไปพระอาจารย์กับไปเคาะหัวเคาะหัวบางทีมันเคาะมันไม่ไหวนะก็ให้รอคิวพรุ่งนี้เสร็จเรียบร้อยตกตอนเย็นมามันเมื่อยกลับไปนอนฝันบางทีมันก็เคาะป๊อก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 ขนาดฝันนะยังเคาะหัวเออก็เพื่ออย่างก็เพื่อได้หาปัจจุปัจจัยให้มาช่วยเหลือพี่น้องนี่ก็ตั้งใจว่าจะช่วยห้าแสนแต่น่าจะเกินละห้าแสนตอนนี้นะช่วยที่วัดอย่างวะวัดโคกใหม่ก็สามแสนห้าก็จะมาช่วยเจ้านี้อีกก็สามแสนห้าล่าสุดท่านพระครูว่าเมื่อกี้นี่ก็อาจารย์วัดผมกระทวงสงสัยก็จะได้ช่วยอีกหมื่นหนึ่งก็เป็นสามแสนหก สามแสนหกบวกอ่าสามแสนหกบวกสามแสนห้าเป็นเจ็ดแสนเอ็ด เจ็ดแสนเอ็ดจะไปซื้อมาม่าปลากระป๋องน้ำดื่มเพิ่มอีกอยู่ที่โลตัสล่าสุดโทรไปโลตัสโลตัสบอกว่าถ้าเป็นของพระอาจารย์ลินนี่จะเพิ่มราคาเฮ้ยโคตรโพยเนาะเพราะว่าอย่างน้ำมันท่วมของมันขึ้นหมดตอนนี้พระอาจารย์ก็เลยว่าอ้าวจังจังอ่ะไปซื้อก็จะเอาไปที่เมืองแป้ก็คนที่โทรมาก็อย่าเฝ้าโทรจักโทรจักเนอะรอแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าขากลับไปพระอาจารย์ก็สงสารคนขับรถแน่ออกมาก็บ่ได้นั่งบ่ได้นอนล่าสุดเมื่อเช้านี้ไปปุ๊บว่าเอาเอาตื่นตื่นบอกว่าเอาขอนอนอีกชั่วโมงหนึ่งก็เลยให้นอนไปอีกชั่วโมงหนึ่งพระก็ได้นอนไปด้วยสรุปก็คือทั้งพระทั้งโยมเจ็ดโมงจะได้ออกจากโรงแรมสบายใจและบันเนียเออเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เพื่อมาให้เป็นการเสียเวลาอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเราอยู่ใส่เนาะอ่ะนำปัจจัยนำซองนำอันมาอ่ะเดี๋ยวเตรียมเงินอีกหมื่นหนึ่งถวายท่านประครูเมื่อกี้นี่คุยกันไปคุยกันมาท่านบอกว่าอาจารย์วัดผมกระท่วมท่วมแต่บ่ได้ท่วมหลายแต่ผมออกลงทานพระอาจารย์เออนั้นก็ถวายท่านหนึ่งหมื่นถ้าจะได้เอาไปช่วยไปออกลงทานช่วยเหลือคนที่ลำบากบางคนบอกเอ๊ะมาม่าปลากระป๋องนี่กินบ่แจ้บต้องเป็นซีนต้องเป็นพระอาจารย์ก็ยังคิดในใจคือกันพระอาจารย์ก็คิดคือกันแต่ตอนบ่มีนี่มาม่าเนี่ยมันก็พอประเทาชีวิตไปเนาะพระอาจารย์เคยไปเดินธุดงค์อะรองเท้าไม่ใส่ปัจจัยไม่รับไปนั่งอยู่ภูเขามาม่ากับมาม่าซองหนึ่งกินได้เกือบเดือนเพราะไอ้หยังบ่มีไฟ ก็เลยบ่ได้กินมาม่าเลย เก็บเอาไว้หนึ่งเดือนนู่นคนที่มีสูบบุหรี่นู่นถึงจะได้ได้กินเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้พระอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจเนอะพระอาจารย์ ชอบคำอวยพรสุดท้ายของท่านพระครูคำหนึ่งหูบอกท่านบอกว่าขอให้ โชคดีร่ำรวยโชคดีนี่ผู้ใดก็อยากโชคดีเนาะ ผู้ใดก็อยากโชคดีอยู่นี่ยกมือขึ้นเนาะ คนนั้นแสดงว่าคนเดียวนั่นบ่อยากโชคดีเออ นอกนั้นอยากโชคดีหมดอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเดี๋ยวมาตัวแทน อ่ะจะใส่ละอ่ะมาท่านอำเภอด้วย อ่ะอัดคลิปไว้ด้วยไอ้เพชร เออนั่งอยู่ตรงนั้นได้เออยืนอยู่อ่ะมามามา อีออกต้องทำเวลานายอำเภอกัน นายอำเภอก็ไม่ใช่คิวย่อยๆนะคิวเยอะนะ ตั้งแต่เช้ามานี่ทานข้าวยัง เอ๊ะ ตั้งแต่เช้ามานี่ทานข้าวยัง ทานมื้อเดียวเออสมพอแต่หน้าตาดีเนาะ หน้าตาดีจังใดก็สู้พระลินบ่ได้ดอก เพราะว่าพระลินอาอายุยังน้อยเนี่ย ลูกประคำจังอี้น่ะ ช่วยคนให้ได้หลายคนละ เป็นอันนี้ปกติไปซื้อในบริษัทกับเส้นประมาณ เจ็ดแปดร้อย หรือว่าเป็นพันแต่วันนี้มอบให้ท่านพระครูอ้าวอาจารย์ใส่แล้วต้องรวยเนอะ จะได้เอาเงินมาช่วยแต่เมืองน่านอ้าวท่านปลัดเออไม่ใช่ นายนายอำเภอโอ้ สาธุจะลดตำแหน่งบ่เอาเนอะ ในนายปลัดอ่าสาธุอืมในนายก สาธุว่าว่าจะแจกทุกคนแต่คงบ่ไหวเนาะ รองนายกสาธุอันนี้ อันนี้ผู้ใหญ่บ้าน เนี่ยเอาสาธุเอาให้โชคดีร่ำรวยให้ผัวรักผัวหลงเพียง อ่าสาธุสาธุโอ้ซื่นใจเนาะคนนั้นก็อยากได้พอดีมันอันสุดท้ายบางคนอาจารย์คือบทแจกให้หมดพระอาจารย์เคยแจกไป สองพัน เส้นพระเป็นหนี้อยู่สองล้าน ต้องไปหาเงินเกือบปี มาใช้หนี้ลูกประคำเนาะอ้าวเพราะฉะนั้นละอ้าวอัดคลิปไว้เด้ออ่าเพชรจะใส่แล้วมันก็ อันนี้นี่มาอยู่ทางใกล้ให้มาหาอัด อ่าเอาลงคลิปได้เนาะ เออเพราะว่าอีหยัง บางคนนี่อาจารย์จะเฝ้าอัดคลิปขน้อยเป็นอีหยังเป็นหนี้เยอะกลัวลูกหนี้โทรตามแต่อันนี้เป็นหนี้ก็จะว่าอย่าโทรตามกันเนอะอ่ะหนึ่งสองสาม ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้พระอาจารย์ก็ได้มาที่จังหวัดน่าน นี่เป็นจุดที่สองที่ได้ลงมาพื้นที่ ช่วยเหลือภัยน้ำท่วม เนื่องด้วยเมื่อกี้นี้ก็แวะช่วยเหลือที่วัดโคกใหม่ อันนี้ก็เป็นจุดที่สองก็มีนายอำเภอวันนี้เป็นมงคลมากโยม มีทั้งนายอำเภอมีทั้ง เจ้าคณะอำเภอ เมตตามากเออท่านบอกว่าผมเนี่ยติดตามท่านอยู่ ภาวนาบอกขอให้เอามาลงที่นี่พระอาจารย์คิดในใจแม่แสดงว่าท่านไม่ธรรมดาบันดลบันดาลให้เราได้รับมาม่าปลากระป๋องเออเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับคณะสายบุญญาติธรรมญาติโยมที่ติดตามในเพจถ้าใครยังไม่ได้ติดตามเพจก็กดติดตามซะเพื่อได้มาม่าสักกระป๋องอืมเพราะฉะนั้นแล้วเอาบุญมาฝากทุกคนทุกท่านเป็นกำลังใจให้เนอะสาธุอ่ามอบปัจจัยให้อ่า ท่านนายอำเภออันนี้เพจพระรินสุจิตโตวัดป่าดอนบ้านเทือนจังหวัดอุดรธานีร่วม ร่วมอะไรร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดน่านมาม่าปลากระป๋องน้ำดื่มรวมทั้งหมดสามแสนบาทไปซื้อมาเงินสดอีก ห้าหมื่นบาทก็เป็นรวมๆก็เป็นสาม สามแสนห้าสามแสนห้าหมื่นบาทเออติดติดขัดขัดสิบแม่นงวดนี้สมบะ อืมอ้าวมอบให้กับทางนายอำเภอและคณะให้บริหารจัดการช่วยเหลือภัยน้ำท่วมครั้งนี้อ่ามอบให้เลยอ่าสา ธุอ่าถ่ายรูปหน่อยเนาะอ่าหนึ่งสอง อ่าแล้วก็พิเศษอีกอันนี้ถวายปัจจัยท่านให้ท่านประครูเจ้าคณะจังหวัดเนาะหนึ่งเออเออนะอำเภออ่าใกล้แล้วใกล้แล้วอัน อันหนึ่งสองสามสาธุอีกหนึ่งหมื่นบาททั้งหมดทั้งมวลก็เป็นสามแสนหกเนาะ
เฉพาะจุดนี้
เฉพาะจุดนี้สามแสนหก
แต่ถ้าเป็นรวมทั้งหมดของท่านนายอำเภอวันนี้
เออ
เจ็ดแสนหนึ่ง
เจ็ดแสนหนึ่งบ้าคุ้นๆเนาะ
นายอำเภอเนี่ยเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น
ทั้งในอ่าอยู่ที่จังหวัดน่านเนี่ยพระอาจารย์ช่วยไปที่ทั้งหมดทั้งมวลก็เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นบาทสาธุ น้ำอีก สองพัน แพ็คยังเอาลงอีกโอ้น่าจะหมดหลายอยู่ วัดเจดีย์แต่ตั้งนั้นตั้งนี้ปีหน้าขอให้อย่าท่วมเนอะ แต่ถ้าท่วมนี่เจอกันอีกนะนอนายอำเภอนอสาธุ อ่าขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับพี่น้องชาวบ้านญาติโยมญาติธรรมทั้งหลายถ้าอยากโชคดีร่ำรวยเมื่อกี้นี้มียายคนหนึ่งไปเคาะประตูก๊อกก๊อกอาจารย์ เจิมโฉนดพระอาจารย์เอาปากกาไม่ได้เอามายายเอาปากกามาด้วยพระอาจารย์บอกว่าขอให้พระอาจารย์ทำงานแป๊บเสร็จเรียบร้อย บอกว่าอาจารย์ที่โฉนดของโยมเจิมหรือยัง พระอาจารย์บอกอ้าวเดี๋ยวเอาไปที่วัดถ้าใครอยากจะไปขอพรก็ไปปฏิบัติธรรมก็อยู่ที่วัดนะโยมนะขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยสามสิบล้านเพียงสาธุ